เมาส์มอย สนุกสนานนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆนะคะมาทานหมูกระทะด้วยกันนะคะ มีทั้งหมึกย่าง มีกุ้งนะคะ มีเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะก็อยากจะบอกว่า คนไทยในต่างแดนเนาะนะคะสะใภ้ชนบท เยอรมันหรือไม่ก็สาวไทยในต่างแดนเนาะ กับอาหารไทยในต่างแดนที่เราขาดไม่ได้นั่นเองนะวันนี้ เรา จะไป เรียกว่าปาร์ตี้นะปาร์ตี้ สังสรรค์กับเพื่อนคนไทยด้วยกันนะคะในกลุ่มที่อยู่ระแวก ใกล้ๆบ้านของเรานั่นเองนะคะนำเสนอ เมนูหมูกระทะ นั่นเองนะ เดี๋ยวอย่างแน่นอนนะเราก็จะไปชมบรรยากาศอันนี้ก็ให้ดู คร่าวๆไปก่อนเนาะ แล้วก็บรรยากาศที่ผู้หญิงคนไทย มาเจอกันนะคะก็จะมี เรียกว่าอะไรเมาส์มอยหอยสังนะแล้วก็อาหาร ที่ถูกปาก หมูกระทะโอ้โหพูดแล้วก็ พูดแล้วถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะว่าเป็น สาวไทยในต่างแดนนึกว่ากินจิ้มจุ่มแถว เรียกว่าแถวบ้านเนาะ นี่นี่เป็นบรรยากาศที่แบบมันมีความสุขมากๆเลยที่เราอยู่ อันนี้เราก็จะเรียกว่า นานๆกินกันครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งหรือเต็มที่ก็สองครั้งเนาะเราก็มารวมตัวกันแล้วก็ ช่วยกันซื้อนู่นซื้อนี่มาเนาะก็มาแชร์ๆกัน กินด้วยกันนั่นเองเนาะก็เอาลูกเอาเต้ามาด้วยนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ ครื้นเครงมากๆนะ ทั้งหมดนี่ก็จะอยู่กันคนละจังหวัดนะทุกคน ซึ่งอย่างแน่นอนนะคนไทยก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะไม่ว่าเราจะ เอ่อ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนาะเราก็จะเรียกว่า มาพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วใครมีความทุกข์หรือเราช่วยเหลืออะไรกันได้นะเราก็ มาแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือกันให้ข้อคิด แง่คิดดีๆแล้วที่สำคัญอู้ได้กินของอร่อยกันทุกคน อันนี้อย่างแน่นอนนะคุณ เอ่อเพื่อนของปุกกี้เนาะที่มาครั้งแรกหรือวีซ่าเยี่ยมเยียนก็ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นเป็นเขาเป็นเจ้าของบ้านนะ เจ้าของเอ่อกระทะด้วยเขาหิ้วมาจากเมืองไทยในหม้ออันนี้นะ ความสามารถพิเศษเขาเยอะมากเนาะ อันนี้ก็เป็นพี่อีกคนหนึ่งที่เขาก็อยู่ ละแวกใกล้ๆเราโอ้โหลูกชิ้นคำโตๆนะ อยากจะบอกว่าลูกชิ้นนี่ก็ เพื่อนเราก็ทำได้เนาะ เพื่อนเราทำได้ทุกอย่างนะ อาหารไทยแล้วก็ อาหารฝรั่งเนาะ แล้วก็น้องๆ ก็มีมาด้วยนะคะ หอบลูกหอบหลานนะ พากันมากินหมูกระทะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่เรียกว่า ครื้นเครงนะคะ อันนี้ก็ส่งบรรยากาศแล้วก็เรียกว่า มาแชร์ประสบการณ์วิถีชีวิต นะคะ คนไทยมาอยู่ที่นี่ ทำอะไรกันบ้างเนาะ เราก็จะมีการทำงาน แล้วก็มาพบปะสังสรรค์กันบ้างในเป็น ในบางครั้งบางคราวนะคะ อย่างแน่นอนทุกคน มีหน้าที่ที่จะต้อง เอ่อ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ อยากได้เงินเราก็ต้อง ช่วยกันทำงาน หรือทุกคนในที่นี้ก็ ทำงานกันทุกๆคนเลยนะคะ เราทำงานเสร็จเราก็อยากจะเรียกว่าให้ความสุขกับชีวิตเนาะ ก็มากิน หมูกระทะ ที่นี่ด้วยกันนะนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าโอ้โหความสุขที่หา ที่ไหนเปรียบเปรยไม่ได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะมีตบท้ายด้วยการดื่มไวน์ อันนี้ก็เป็นความสุขที่เราก็อยากจะ เอ่อ แชร์วิถีชีวิตนะของแต่ละคนแล้วก็ความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมในเมืองของเรานะ ก็มีคนไทยอาศัยอยู่หลายคนนะคะ แล้วในเมืองของเรานี่จะบอกว่า หางานไม่ยากนะ ถ้าเรามีจังหวะชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย คนขยันเนี่ย คุณก็จะได้งานเยอะนะคะ ซึ่งเมืองที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นเมืองพลังสตัดเนาะ ก็เดี๋ยวไม่พูดเยอะมาให้ ให้มาชมบรรยากาศกันก่อนนะ ว่าบรรยากาศมันจะเป็นชื่นมื่นแล้วก็เมาท์มอยอิ่มนะ อิ่มทั้งหมูกระทะ อิ่มทั้งน้ำลาย อันนี้เขาเรียกว่าอาหารไทยในต่างแดนเนาะ ส่งตรงจาก สาวๆเมืองไทยหลายๆจังหวัดอยู่ด้วยกันตรงนี้นะ ทั้งภาคกลางภาคอีสาน รวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะ เด็กเล็กเด็กแดงเนาะ ประมาณอย่างนั้น เดี๋ยวมาชมบรรยากาศแล้วก็มาทานหมูกระทะ ด้วยกันนะคะ นี้นะก็จะเรียกว่า รางวัลของชีวิตเนาะ เพราะว่าเรามาอยู่ในต่างแดนเราก็ต่างคน ก็อยากจะมีรายได้มีงานทำนะ การที่คุณจะได้เงินมาเราก็ต้อง ทุกคนก็ต้อง ทำงานเนาะ เก็บเล็กผสมน้อย พอเรามีโอกาสเราก็ มาเรียกว่าให้รางวัลชีวิตนะ ทำอาหารอร่อยๆกินร่วมกันกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทย ที่มาใช้ชีวิต แบบเดียวกันนะคะ ก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจใครที่กำลัง เรียกว่าจะเดินทางมา ใช้ชีวิตกับแฟนคุณในต่างประเทศนะ ไม่ว่าประเทศไหนก็แล้วแต่นะ เราก็อยากจะ ให้คุณเอ่อหาเพื่อนไว้ จะดีที่สุดนะคะ ก็ไม่ต้องมีเยอะเนาะ นานๆก็ไปเจอกันที เพราะว่าอะไรต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปนะ แต่ ถึงที่สุดแล้วทุกคนก็ต้อง เอ่อทำงานนั่นเองนะ ไม่ใช่ว่าเรามาแล้วจะมา เกาะโกย แฟนของเราหรือไม่ก็ใช้เขาเป็นสะพานทอดหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาเนาะที่เราจะสามารถ คิดได้แล้วก็ต่างคนต่างคิดต่างจิต ต่างใจเนาะ คู่ใครคู่มันเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วนะ คุณจะอยู่ซีกโลกไหนเนาะ มันก็จะต้องมา เจอกันอย่างแน่นอนนะ อันนี้ก็เรียกว่าพรหมลิขิตก็มีจริงเนาะ แต่ถ้าคนมันไม่ใช่เนื้อคู่นะ คุณจะหาเงินให้ตายเว้ย คุณจะหาให้ตายก็ไม่ได้ จะเสียเงินเสียทองโดย เอ่อ เรียกว่า อาจจะ ไม่ได้อะไรเลยเนาะ หรืออาจจะโดนหลอกได้ง่ายๆนะ การที่เราจะมา มีแฟนชาวต่างชาตินี่ จะบอกให้ว่า ไม่มีใครหรอกจะการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าเขาจะหาให้เราได้เนาะ สำหรับอันนี้เราก็อยากจะเตือนนะ ใครที่ เรียกว่ามี งบน้อยอะไรน้อย เราไม่ต้องไปเสียเงินนะ การที่เราจะหาแฟนนี่มันจะต้องเป็น มาจากความรักเนาะ ความรักต้องอดทนนานอย่างที่บอกไปนั่นเองเนาะ จะไม่พร่ำเยอะนะ วันนี้ดูสิเราก็ไม่ได้พูดอะไรกันเยอะเนาะ ต่างคนต่างกิน มีหมูสามชั้นด้วยนะ อันนี้ก็มีผักหลายอย่าง มีเห็ด แล้วก็มี กุ้งหมูปลาหมึกเนาะ ไก่ แล้วก็หมูติดมัน สามชั้น โอ้โห ขาดไม่ได้เลยคือสามชั้น แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ มีน้ำจิ้มแบบรสหวาน แล้วก็น้ำจิ้มผสมนะ คุณป้า คุณป้าน้องสเวนก็คือเพื่อนของปุกกี้เนาะ เขาก็จะเรียกว่า ปั่นพริกนะ มาผสมอีกทีให้มันดูดูแบบเข้มข้นเนาะ แล้วก็น้ำซุปที่ กลมกล่อมนะ กระทะเดียวไม่น่าจะพอนะ เราก็ เอากระทะไปล้างแล้วเราก็มาต่อรอบสอง อันนี้ก็เป็น จะบอกให้ว่านะ อันนี้คือความสุขสุดยอดของผู้หญิงไทยที่มาอยู่ในต่างแดนนะคุณ ไม่มีอะไรจะสุดยอดเท่านี้แล้ว ไปกินร้านอาหารอื่นมันก็ไม่ได้แบบมีอรรถรสแบบนี้เนาะ เพราะว่าอะไรเราก็จะมีน้ำพริกน้ำปลาปลาร้าอะไรก็ ใส่เข้าไป แล้วก็เมาส์มอยหอยสังเสียงดังไปถึงนู่นเนตโต้ค่ะคุณ อยู่ที่บ้าน ก็คือ ดีนะคะวันนี้ไม่ใช่วันอาทิตย์ พากันเสียงดัง เสียงดังมากคนไทยมาเจอกันนี่เป็นอะไรที่แบบว่าตลาดแตกเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ แต่เราจะบอกว่าถ้าคุณได้มาใช้ชีวิตที่นี่นะ คืออย่างน้อยเราก็ดีนะ ค่าครองชีพค่าเงินบาทมันก็สูงกว่า ประเทศที่เราอยู่นะ แต่ว่าเราไม่ได้การันตีว่าคุณจะอยู่แล้วมีความสุข คุณจะอยู่แล้วคุณจะโชคดีนะ บางที มันต้องคิดให้เยอะๆนะ บางทีอยู่เมืองไทยนี่มีความสุขกว่าเยอะนะ ไม่ต้องมา เรียกว่าอะไรอดทนกับอากาศหนาวๆติดลบหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปทำงานเนี้ยทรมานนะคะ ถ้าคิดในแง่ดีนะ คุณอยู่ที่ไหนคุณก็จะมี งานทำแล้วคุณก็จะสามารถหาสามีได้อย่างแน่นอนเนาะ ปุ๊กกี้ก็ก็บอกไปแล้วว่าผู้หญิงเว้ยผู้ชาย คน คนไทยหรือคนต่างชาติเนาะพอๆกัน มันอยู่ที่สันดานของแต่ละคนนะ เขาปลูกฝังมาอย่างไร แต่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือการปลูกฝังวัฒนธรรมของที่นี่ โอ้โห ชนแก้วนะนี่ดื่มไวน์ มันได้อรรถรสตรงนี้นะ อ่า ชนค่ะ ชนนะ มาดื่มฉลองด้วยกันนะคะ ใครดูอยู่ก็ขอให้คุณอิ่มไปด้วยกันเนาะ อมยิ้มเล็กๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า โอ้โห เอาหม้อมาได้อย่างไรนะหม้อ อุ๊ย กินไปก็สนุกสนานเมาท์มอย อันนี้เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็อยากจะ คือให้เห็นภาพนะ ความสุขสุดยอดของพวกเราก็คือประมาณนี้เนาะ